ทุกคนวันนี้ก็กลับมา channel เดิมที่เจอทุกคนเจอกับผมนะครับ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรโอเคทุกคน วันนี้ไอ้หมวยจะมาช่วยด้วย แต่ตอนนี้ไอ้หมวยกำลังกินกล้วยอยู่เอ๊ะไปกินหมวยก่อนไปกินหมวยก่อนโอเคทุกคน โอ้พี่บังหมด และ วันนี้จะทำอะไรกันดีครับ ออกไปกินให้หมดก่อนมันจะเสีย โอเค วันนี้จะทำอะไรกันดีนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยครับ มันจะช่วยผมคิดได้ขึ้นถ้าทุกคน กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมครับ โอเค ขอให้มีคนดูแน่ครับทุกคน โอเค โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา มาอะไรวะ มาอะไรวะ มา
บีโอ
สอนวิธีการวิ่งนะครับทุกคน วิธีการวิ่ง ถ้าคนวิ่งแล้วล้ม นั่นก็คือว่าทุกคนวิ่งผิดนะคะทุกคน วิธีการวิ่งที่ดีอย่างนี้ครับ ไปล้างมือก่อนไปกินกล้วยหมด อ่ะทุกคนดูผมนะครับ นี่ไงครับทุกคนมันไม่ล้มเลยครับ แต่ว่า ในการในการวิ่งนะครับทุกคนทุกคนต้องระวังด้วย หมวยไปหยิบรูบิกนั่นมาที่สอนทุกคนได้รูบิก ผมก็ไม่รู้หรอกนะทุกคนเคยเล่นรูบิกสามคูณสามไหมแต่เป็นรูปอื่นครับเป็นรูปหน้ายิ้ม บางทีก็จะน่าจะเป็น
หายว่ะ
รูปหน้า
หายว่ะ
เออว่ะเออ ไปที่หลังนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องการวิ่งกันต่อทุกคน ใส่ใจเรื่องสุขภาพในการวิ่งไหมครับถ้าถ้าถ้าทุกคนใส่ใจในด้านไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับถ้าในการกินอาหารก็ กินเรื่องผักผลไม้ บางทีก็กินน้ำปั่น แล้วก็ผลไม้ปั่นทุกชนิด ทุกคน เคยกินสลัดไหมครับ เหมือนแซนด์วิชสลัดไก่ ผมชอบกินมาก โอเคนะคะทุกคนแค่นี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนถ้าถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กด
ไหน ไหนที่ทำ
subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจบแล้ว